ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านมาสร้างคูปองแบบ API กันนะครับ แบบตัวอย่างที่เห็นอยู่ข้างๆนี้เลย ในการที่เราจะยิงคูปองออกไปนะครับ สามารถสร้างได้ทั้งฝั่ง Manager และก็ฝั่ง Developer นะครับ ก็คือฝั่ง API นั่นเองทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมและไปลุยกันเลย อ่าตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าจอของฝั่ง Manager นะครับ นี่ก็คือเราสามารถที่จะสร้างนี่คือตัวอย่างนะครับที่เราสามารถสร้างจากฝั่ง Manager ก็ได้ หรือจะใช้จาก API ในการยิงออกมาก็ได้นะครับ ก็จะแสดงผลมาให้เห็นที่ฝั่ง Manager ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูที่ฝั่ง API นะ ในสิ่งที่เราจะต้องเตรียม ก็คือเราจะต้องไปเตรียมตัวแรกเลยนะครับ ก็คือ Postman เพราะว่าหรือเราจะใช้ API ในการยิงในการสร้างนะครับ ตัวต่อมานะครับ เมื่อเราสร้างตัว Postman เรียบร้อยทำการล็อกอินทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาที่เจอหน้าตาแบบนี้ให้เรามาเลือกที่คำว่า import เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปเอาลิงก์เดี๋ยวลิงก์นี้ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้ description นะครับ ลิงก์ยาวๆนี้เลย ตรงนี้ไม่ต้องสนใจมันว่ามันคืออะไรนะ เราแค่ copy ลิงก์ตัวนี้แหละ แล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไปเลือกที่ import ปุ๊บอ่าแล้วเราก็วางลิงก์ลงไปเลย นี่แน่ พอเราวางลิงก์ลงไปนะครับ เดี๋ยวมันจะเซตตัวตัวงานให้เราใน collection นะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นเส้น API ทั้งหมด สี่ เส้นที่เราจะมาใช้งานในของใหม่กันวันนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมขอย้อนย้อนกลับไปนิดนึงก่อน ก็คือตรงเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเราใช้ทั้ง Manager แล้วก็ API นี่คือตัวอย่างที่ผมสร้างขึ้นมาก่อนแล้ว คราวนี้เราจะไปเริ่มสร้างเราจะทำยังไงนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมเลยก็คือเรารู้แล้วว่าเราใช้ บี เอ็ม ไอ นะ อันนี้ผมใช้ บี เอ็ม ไอ line OA นะเราแล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ชื่อว่าอะไร เสร็จแล้วให้เราข้ามโหมดตัวเองนะครับ จาก Manager มาฝั่ง Developer ซะ เสร็จแล้วพอเรามาที่ฝั่ง Developer เรียบร้อยเนี่ยเราเข้า Provider ของเราแล้วก็เข้ามาที่ line OA ตัวนี้ เสร็จแล้วเลือกมาที่แท็บนะครับ ที่เขียนว่า Messaging API เลื่อนลงไปล่างสุดเลย นี่มันจะมีเขียนว่า Channel Access Token ให้เรากด issue มานะครับ ถ้าใครยังไม่เคยสร้างนะ แต่ถ้าคนเคยสร้างแล้วเราก็จะเจอชื่อยาวๆ ไม่ไม่คุมนะใช้ปุ่ม copy พอเรา copy เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องไปต่อก็คือเรากลับมาที่ตัว Postman ก่อน แล้วเราก็จะมาดูเส้น API ในนี้จะมีเส้น API สี่ เส้นนะครับ เส้น create คูปอง มีการหยุดการใช้งานของคูปองนะครับ แล้วก็ดูว่าคูปองที่เราสร้างมาทั้งหมดมีกี่อัน แล้วก็คูปองรายละเอียดของแต่ละคูปองนะครับ ในในใน list ที่เรา get มาเนี่ยมันมีอะไรบ้างดังนั้นเรามาที่หัวข้อแรกก่อนเลย create เลยครับ พอเรามาที่ create เสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เมื่อกี้นี้เรา copy Channel Access Token มาแล้ว ให้เรามาติ๊กที่ head เลย header นะครับ ในมุมที่ header เราจะเห็นว่ามันจะมีเขียนว่า Channel Access Token เนาะเราแค่เอาเมาส์มามาแกว่งๆอยู่แถวนี้แหละ แล้วมันก็จะขึ้นบล็อกแบบนี้มาให้เรา แล้วเราก็ค่อยวางปุ๊บตัว Channel Access Token เราลงไป แค่นี้เลยครับ มันก็จะให้รู้ว่าทั้งหมดที่เรากำลังใช้งานอยู่ในนี้ เราจะใช้ตัวแชทบอทเจ้าตัวนี้ เสร็จแล้วเราขยับมาอีกสักแท็บหนึ่งนะครับ ก็คือแท็บ body ในแท็บ body ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหานะครับ จะเป็นเนื้อหาในการที่เราจะสร้างคูปอง ซึ่งมันเป็นแบบเดียวกันกับฝั่ง Manager เลย ถ้าย้อนกลับมานะครับ เดี๋ยวผมจะติ๊กให้ดู เข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับ หลักการเดียวกันเลยว่าเราใช้อะไรเริ่มวันไหน อ่า เราจะใช้คูปองแบบครั้งเดียว หรือจะใช้คูปองแบบที่เป็นแบบหลายๆครั้ง อันนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เรากลับมาที่ตัวนี้ก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาตรงนี้นะ สิ่งที่เราจะทำเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ อ่า ผมจะไม่ใช้ชื่อซ้ำกับฝั่งที่ตอนที่เราทำตัวแรกไปแล้ว อันนี้ผมจะใช้เป็น friend อ่าสมมติว่าเป็น friend get อ่า friend get friend แล้วกัน friend get friend คูปอง อ่าตรงนี้สมมติว่าผมได้มาแล้วหนึ่งตัวตึ๊กขึ้นมา รายละเอียดนะครับ ก็คือเงื่อนไขคูปองว่าเราจะทำอะไรนะ อันนี้ผมขออนุญาตข้ามไปแล้วกันอยู่ที่เราจะเขียนไปแล้วครับ อันนี้จะเลือกเป็นแบบส่วนลด ลดหนึ่งร้อยบาทนะแล้วเสร็จแล้วนะครับ ตัวสำคัญจะอยู่ตรงช่วงนี้อ่าว่าเราจะให้ใช้คูปองเริ่มเมื่อไหร่แล้วจบเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งสตาร์ทเนี่ยคือศูนย์เราเริ่มทันทีเลย แต่ส่วนที่เป็นแบบว่าเราจบแล้วเนี่ยตรงนี้เราต้องเป็นเราต้องไปเปลี่ยนเป็น unique นะครับ ก็คือวันที่อ่าวันที่ที่เราจะหยุดหมดไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมเตรียมไว้แล้วว่าผมจะหมดประมาณวันที่เดือนแปดนี่แหละอ่าแล้วก็ผมก็เตรียมมาแล้ว ผมก็เอามาใส่เลย อ่าเลขตัวนี้ถ้าเราถ้าเราเอาของไลน์มาใส่นะมันจะหมดปีสองพัน สองพันสาม สองพันสามสิบอ่ะมันค่อนข้างยาวไกลเหมือนกัน แล้วก็ Image นะครับ รูปภาพเนี่ยรูปภาพเราใช้รูปที่เราจะดีไซน์เรื่องของคูปองนะครับ มาทำแล้วก็ลิงก์มาใส่ได้เลย อันนี้ผมขออนุญาตเอาลิงก์จากฝั่งของ LINE นะครับ มาใส่นะ อันนี้ก็ใส่เข้ามาแล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้าเราใช้ฝั่ง API ของ LINE ตอนที่ Copy มามันจะเป็นเอเชียโตเกียวเป็นเวลาญี่ปุ่นนะ ให้เราเปลี่ยนเป็น Bangkok นะครับ เป็นเวลาของไทย เมื่อเราได้ตรงนี้ขึ้นมาแล้ว เราเขียนรายละเอียดทุกอย่างเรียบร้อยตรงนี้เป็นส่วนลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กด send ได้เลยครับ พอเรากด send มาปุ๊บ เราจะได้ ไอ ดี มาหนึ่งตัว อ่า นี่คือตัวสำคัญของเรานะครับในการใช้งาน ซึ่งเราเห็นแล้วเนี่ยคือ ไอ ดี ที่เราจะเอามาใช้ คราวนี้ตอนที่เราได้คูปองตัวนี้มาเนี่ย ถ้าเราอยากจะเห็นนะครับว่าเอ้ยคูปองของเราเนี่ยมันถูกสร้างมาแล้วจริง ๆ หรือเปล่านะ อ่า ตรงนี้นะครับเราจะเอามาเล่น วิธีการเอามาเล่นเล่นยังไงนะครับ เราสามารถที่จะยิง push message ออกไปก็ได้ หรือเราจะ broadcast ออกไปก็ได้ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน แต่มันก็สามารถเล่นแบบ deploy ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียโควต้า ผมจะ copy เลขนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วผมอยากจะรู้ว่ามันน่ะมีข้อมูลของเราจริง ๆ หรือเปล่านะครับ เรามาดูที่ API ซ้ายมือของเราที่ชื่อว่า list คูปองนะครับปุ๊บอ่ะเราก็มาเข้ามา พอ list คูปองเนี่ยให้เรามาติ๊กที่ตัว header เหมือนเดิม ตรงนี้เราจะเห็นแล้วว่าเช็คนิดนึงก่อนว่าเรามีหรือยังอ่ะเรามีแล้วนะ ถ้าเรามีเรียบร้อยแล้วนะ เรามาติ๊กที่ตัวที่เป็น การ run ได้เลยว่าเราจะเห็นทั้งหมดที่เรามีเมื่อกี้นี้นะ กด run เลยปุ๊บ <coughs> ตอนนี้เรามาแล้ว อันนี้ผมสร้างไว้มาเยอะแยะมากมายนะครับ มีทั้งอดีตมีทั้งปัจจุบันนะครับ แล้วก็ล่าสุดนี่คือตัวที่เป็นเขียนว่า friend get friend แต่ถ้าสมมติมันเยอะมาก เราไม่สามารถที่จะรู้ว่ามันอยู่บรรทัดไหน กดที่ search นะครับ แล้วเราก็เอาเลขของเราเมื่อกี้เนี่ยเอามาวางแล้วก็จะเจอเลยนะครับว่าอ๋อนี่คือคูปองของเราที่ตามหานะครับ มันมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือคูปองของเราที่เราจะสร้างตัวนี้ให้มันมี เลข ไอ ดี ออกมาเนี่ยเราได้สูงสุดนะครับที่ ห้าพัน ไอ ดี ต่อหนึ่ง LINE OA ของเรานะครับ เราไม่สามารถที่จะลบคูปองทิ้งได้นะทำได้คือการเอามา reuse แล้วก็เปลี่ยนเนื้อหาใหม่นะครับ ส่วนถ้าเราอยากจะเห็นรายละเอียดว่าไอ้ ไอ ดี ของเราที่ใช้เนี่ยมันมีอะไรรายละเอียดอะไรบ้างอ่าเราก็มาเขียนมามาที่หัวข้อที่เขียนว่า get coupon detail เสร็จแล้วเราเอาเมาส์มาแกว่งๆอยู่แถวนี้นิดนึงอ่าเราจะเห็นแล้ว อ่าว่าเราต้องเอาเลข ไอ ดี มาใส่นะอ่าเราก็เอาเลข ไอ ดี มาใส่เลยนี่พอเอามาใส่ปุ๊บไม่ต้อง enter enter อะไรทั้งนั้นครับไป เอาเมาส์คลิกไว้ข้างนอกเลยแล้วกด send ได้เลยครับ พอเรากด send เราจะเห็นรายละเอียดเลยว่าเนี่ยที่เราสร้างเมื่อกี้นี้นี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าเรา ใช้เวลาของอ่าของบ้านเรานะ เราเห็นรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่เราใช้งานนี่แหละ เสร็จแล้วเราจะหยิบมาใช้งานยังไงนะครับ ในการ run ไปที่ที่ไลน์นะ เราก็เอาเลขนี่แหละ ตัวนี้แล้วไปวางนะครับ ไปวางวางไว้ที่ไหน เราไปดูรูปแบบของ เอ่อตัว message ของฝั่ง LINE นะครับปุ๊บเรามาดูที่คู่มือของ LINE นะ LINE บอกว่าเราจะสร้าง message แบบนี้ได้เนี่ยเราใช้แค่ ไอ ดี อย่างเดียว แต่วิธีการที่เราจะส่งนะครับ เราก็มาดูหัวข้อของการส่ง มันจะมีเขียน pattern อยู่ อันนี้สำหรับเวลาที่เราจะเอาไปยิง broadcast อ่ะตัวนี้คือตัวอย่างในการยิง broadcast นะครับ แต่ผมจะไม่ได้ใช้ broadcast นะ ผมขออนุญาตใช้เป็นแบบ reply เพื่อจะได้ไม่เปลืองโควต้าอ่ะตัวนี้ผมจะ Copy แค่นี้เลยครับ ใช้แค่สองบรรทัดเองนะ บรรทัดหนึ่งก็คือเขียนว่า type แล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งก็เขียนว่าคูปอง ไอ ดี เนี่ยแหละ ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเอาเลข ไอ ดี ของเรามาใช้งานนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ตัดตอนว่าเราจะเอาไปใช้งานเลย โดยที่ไป run บน LINE นะครับ ผมไม่ได้สร้างพาสร้างแชทบอทนะ อันนี้ผมสร้างแชทบอทเตรียมไว้แล้ว ดังนั้นผมจะเอามาเปลี่ยนข้อมูลนะครับ ตรงนี้ผมจะ เขียนคำว่าคูปองนี่แหละคำว่าคูปองนะครับ เสร็จแล้วผมจะวางตัว message ที่เราจะยิงออกไปนะตรงนี้ สังเกตนะครับว่าเนี่ยผมวางปึ๊กนะเราก็จะเห็นแล้วว่ามี type ที่เป็นคูปอง แล้วก็ ไอ ดี ของเราเมื่อกี้ เราก็ไปเอา ไอ ดี จากตัวที่เขียนมาจาก Postman ที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะครับ เอาเลข ไอ ดี มาเลยปึ๊บนะแล้วผมก็จะไปใส่ใน message ของตัวที่เป็น pattern ของการที่จะยิงตัว คูปองออกมา อันนี้ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ผมจะไป run แล้วครับ คราวนี้ผมจะไป run ตัวที่เป็น ข้อมูลแล้วเราจะยิงออกมานะครับ ผมจะไปเปิดมานะ เมื่อกี้นี้คูปองที่เราเห็นนะครับ มันเป็น friend only คูปอง คราวนี้ผมใช้คำเดิมนะครับ ก็คือ keyword คำว่าคูปอง สมมติว่าเราทำ keyword นี้ใน rich menu อยากให้เขาได้คูปองส่วนลดนะ ก็ให้เขาอะเข้ามาคลิกโป๊ะขึ้นไปครับ ก็จะได้ชุดใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับ friend get friend ลด หนึ่งร้อย อายุการใช้งานก็คือหมดวันที่ ยี่สิบ เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าผมย้อนกลับไปคูปองอันเดิมที่เป็น friend only เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สิบหก ดังนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะยิงแบบนี้ได้ ต่อให้เรา จะใช้ Reply หรือจะเป็น Broadcast ก็แล้วแต่เราได้เลย เอาความที่เราความสะดวกที่เราชอบได้เลยนะครับ เสร็จแล้วตัดมาที่ฝั่ง Manager Manager ก็จะเห็นเช่นเดียวกันนะครับว่านี่ตอนนี้ มีการใช้งาน ตัวที่เป็น friend get friend ขึ้นมาแล้ว เราก็จะเห็นนะครับ ซึ่งเราจะไม่เห็นวันที่เริ่มวันเริ่มเนี่ยมันคือการเริ่มแล้ว แต่วันสิ้นสุดคือตอน ช่วง สองวันที่ ยี่สิบ นะครับ ตอน เจ็ดโมงเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากจะ เลิกกี่โมงนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกปรับข้อมูลตรงนี้ได้ ส่วนถ้าเราอยากจะเอาของเก่านะครับ ของเก่าที่อยู่จากฝั่ง Manager มารัน API ได้ไหมอ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับ อันนี้ของผมจะเขียนว่าลด สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็กลับไปที่ตัวฝั่ง Postman เรามา get list มาอีกทีนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองกด send ดู ปึ้งขึ้นมานะ แล้วเราก็ดูว่า เฮ้ย ไอ้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราที่เคยทำเนี่ย อ่า อยู่ไหน อยู่นี่ เจอแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะไปหยิบ ไอ ดี มาเล่นได้เลย ตรงนี้ ปุ๊บ อันนี้ผมก็จะไปใส่ที่แชทบอทของผมแล้ว แชทบอทของผมก็ใส่ ไอ ดี อันนี้ผมจะใช้ keyword คำเดิมนะครับ แล้วก็ไปวางที่ ไอ ดี ของผมไป คราวนี้ผมจะกลับมานะครับ ปุ๊บ กลับมา อ่ะ คราวนี้แล้วผมจะใช้คำว่าคูปอง ตึ้งนองขึ้นไปนะครับ พอเราใช้คำว่าคูปองนะครับ มันก็จะไปหยิบคูปองมาจากฝั่ง Manager เราก็สามารถที่จะเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับ สังเกตว่าทั้ง Manager ทั้ง API เราสามารถที่จะใช้งานร่วมกันได้เลยทั้งสองฝั่งนะครับ ในการใช้งานตรงนี้ ถ้าสมมุติว่านะครับบังเอิญนะครับ เรา หมดอายุอ่าสมมติว่าวันนี้มันคือวันสุดท้ายพอดีหมดอายุ หรือเราบังเอิญเราขอหมดอายุก่อน เรามีเหตุอุบัติเหตุบางอย่างนะครับ เราก็สามารถที่จะเอา ไอ ดี เมื่อสักครู่นี้ ไอ ดี เมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัวที่ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อ่าผมก็ copy ไอ ดี มานะครับ เข้ามาที่คำว่า code คูปอง พอเราเข้ามาที่ code คูปองเสร็จปุ๊บ เราเอาเมาส์มาแกว่งๆอยู่แถวนี้หน่อย ที่มันเขียนว่าคูปอง ไอ ดี ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอา ไอ ดี ของเราเนี่ย หย่อนลงไป พอหย่อนลงไปเสร็จปุ๊บทำหน้าที่อย่างเดียวคือ send ปึ้งเข้าไปเลย พอ send ปุ๊บมันจะเป็นค่าว่างกลับมา แบบนี้คือหมดอายุแล้วนะครับ เราก็จะกลับมาดูที่ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะดูที่ Manager อ่าเราก็ refresh ซะหน่อย เดี๋ยวมันก็จะฟ้องขึ้นมานะครับ ขวามือเราตรงนี้ มันจะฟ้องว่าหมดอายุหายไปแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะมีอยู่แท็บที่หมดอายุไปอ่ะมันก็จะไปกองอยู่ที่หมดอายุ สิบเปอร์เซ็นต์ หมดอายุแล้วนะ สิ้นสุดการใช้งาน ถ้าเราจะดูรายละเอียดล่ะ เรามาดูรายละเอียดในฝั่ง API บ้าง แล้วก็มาคำว่า get coupon detail แล้วเราก็กด send เลย เพราะมันจะจำค่าเมื่อกี้ของเรานะครับ ปึ๊บลด สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยเห็นไหมปึ๊บขึ้นมาแล้วมันก็จะบอกว่าด้านล่างนะมันก็จะบอกว่า status เป็น close ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้ามันยังใช้งานอยู่มันจะเขียนว่า run ตรงนี้แหละ ก็คือจุดสังเกตนะครับ แล้วก็จุดนำไปใช้ ส่วนการเอาไปใช้นั้นก็แล้วแต่ว่าทุกท่านจะไป broadcast หรือจะไป ยิงแบบ reply เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ หลังจากที่เราได้เห็นแล้วเนาะว่าวิธีการที่จะไปใช้ตัวคูปองเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ แต่เราก็ไปลองดูนะครับว่าเราใช้แคมเปญอะไรอยากที่จะไปช่วยผู้ประกอบการแบบไหนนะครับ หรือจะไปจัดงานกิจกรรมต่างๆ ภายในองค์กรของเราก็ได้นะครับ ก็ใช้ API ในการที่จะไป run ไปยิงนะครับ หรือว่าเราจะใช้ร่วมกิจกรรมต่างๆ ก็คิดว่าในคลิปวิดีโอนี้น่าจะ ตอบโจทย์ทุกท่านหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ยังไม่เคยใช้ในฝั่ง API วันนี้ก็มีเนื้อหาสาระเพียงเท่านี้เลย ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ กับสาระดี ๆ และเทคนิคดี ๆ แบบนี้นะครับ ในฝั่งของ Line Developer ครับ วันนี้มีเท่านี้เลย บ๊ายบาย